บทที่ สามร้อยแปดสิบ นางเงือกแปลกหน้า ฉันเช็ดแล้วนี่มันบ้าอะไรเนี่ย ฉินเฟิงตกตะลึง เพราะฉินเฟิงไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน ปลาคาร์ฟครูเชียนเหล่านี้อาศัยอยู่ในป่าจริงและดูเหมือนว่าไม่มีน้ำในป่านี้ แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมในการอยู่อาศัยไม่สำคัญเลย เนื่องจากนี่เป็นพื้นที่ต่างมิติจึงต้องแตกต่างจากโลกหลักเล็กน้อยและเป็นเรื่องปกติที่ปลาจะอาศัยอยู่บนบก แต่ฉินเฟิงไม่เคยคาดหวังว่าปลาคาร์ฟกางเขนขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขาจะมีแขนและขาของมนุษย์ มันน่ากลัวเกินไป จากการสังเกตของคินเฟงปลาคาร์ฟครูเชียนเหล่านี้มีขนขาหนาบนมือและเท้า นี่มันน่าขยะแขยงจริงๆ เพียงแค่มองดูสิ่งแปลกๆเหล่านี้ฉินเฟิงก็รู้สึกเหมือนก้มลงและอาเจียนออกมา แต่ในเวลานี้เนื่องจากคินเฟงรู้สึกรังเกียจมากพอที่จะเปิดเผยเท้าของเขาเอง ปลาคาร์ฟครูเชียนเหล่านี้ด้วยมือและเท้าของมนุษย์จึงค้นพบว่าคินเฟงอยู่ที่ไหน เอ้านี่มันเนื้อมนุษย์ ปลาคาร์ฟครูเชียนที่ใหญ่ที่สุดพูดทันที แค่วอฉันก็อยากกินเนื้อมนุษย์เหมือนกัน พวกเรากินทุกคนรอบตัวฉันไปหมดแล้ว ต้มตุ๋นฉันชอบมีทโลฟมนุษย์ ทันใดนั้นปลาคาร์ฟครูเชียนด้วยมือและเท้าของมนุษย์ก็พุ่งเข้าหาคินเฟงต่อหน้าพวกเขา และฉินเฟิงก็มีสีหน้ารังเกียจและไร้คำพูดบนใบหน้าของเขา โดยหันกลับมามองปลาคาร์ฟไม้กางเขนด้วยมือและเท้าของมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าเขา ในเวลานี้คินเฟงยังเปิดการ์ดข้อมูลคุณลักษณะของปลาคาร์ฟครูเชียนเหล่านี้ด้วยมือและเท้าของมนุษย์ ชื่อ หลานชายแห่งท้องทะเล เกรด เก้าสิบแปด คลาส ผู้นำ เผ่าพันธุ์ ลูกผสมระหว่างนางเงือกกับมนุษย์ ชีวิต ยี่สิบสาม ดับเบิลยู การป้องกันกายภาพ สองพันสามร้อยถึงสองพันเจ็ดร้อย การป้องกันเวทมนต์ สองพันสองร้อยถึงสองพันเจ็ดร้อย X สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ การโจมตีด้วยเวทมนต์ สองพันสองร้อยถึงสองพันสามร้อย ความเร็ว สองร้อย ทักษะ หลานชายแห่งท้องทะเล หลานชายแห่งทะเลเป็นธิดาแห่งทะเลและเป็นลูกหลานของเจ้าชายพร้อมกับพรจากทะเล ดังนั้นหลานชายแห่งทะเลจึงเพิ่มคุณสมบัติทั้งหมด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหายที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบต่อหลานชายของไห่ หลานชายของไห่พุ่งโจมตีไปยังเป้าหมายทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพแก่เป้าหมาย และมีโอกาสทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะมึนงง ขณะอยู่ในน้ำ ความเสียหายที่เกิดจากหลานชายของไห่ความน่าจะเป็นที่จะมึนงงและระยะเวลาขององค์การทำให้มึนงงจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า การยิงของหลานชายของไห่ หลานชายของไห่พ่นพลังงานน้ำไปยังเป้าหมายสร้างความเสียหายเวทคงที่ให้กับเป้าหมาย และแช่แข็งเป้าหมายในน้ำพลังการยิงของหลานชายแห่งท้องทะเลเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การป้องกันของหลานชายของไห่ หลานชายของไห่พยายามต้านทานการโจมตีและเกล็ดบนร่างกายของเขาก็หนาขึ้น ซึ่งลดความเสียหายทางกายภาพที่เขาได้รับต่อไป และความน่าจะเป็นที่จะถูกโจมตีปกติก็พลาดไป และระยะเวลาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที การโต้ตอบของหลานชายของไห่ เมื่อสุขภาพของหลานชายของไห่ต่ำเกินไปหลานชายของไห่จะได้รับคุณสมบัติโดยรวมที่สูงมาก หลานชายของไห่หลบ หลานชายของไห่พยายามหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ เนื่องจากร่างกายของหลานชายของไห่นั้นลื่นดังนั้นจึงง่ายต่อการหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ คำอธิบาย ในมิตินี้ธิดาแห่งท้องทะเลสามารถหลอกลวงเจ้าชายและแต่งงานกับเธอได้สำเร็จ และให้กำเนิดปลาคาร์ฟครูเชียนจำนวนมากด้วยมือและเท้าของมนุษย์ คนเหล่านี้เรียกว่าหลานชายแห่งท้องทะเล หลานชายของไห่กินแม่ของเขาและสาวใช้ที่ทำหน้าที่คลอดบุตรทันทีที่เขาเกิด จากนั้นจึงเริ่มโจมตีเจ้าชายและผู้คนในพระราชวัง ด้วยการกินมนุษย์อย่างต่อเนื่อง ระดับของหลานชายของไห่ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าหลานชายของไห่ก็กินมนุษย์ทั้งหมดในอาณาจักรนี้ หลานชายของทะเลเหล่านี้อพยพไปยังที่อื่น หลังจากผ่านไปหลายพันปีลูกหลานแห่งท้องทะเลเหล่านี้ประสบความสำเร็จในการกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตธรรมดาธรรมดาและไม่มีใครรู้สึกแปลกเมื่อเห็นพวกมัน มันเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นได้ทำด้วยผ้าขนสัตว์ธรรมดา ดังนั้นฉันจะเป็นคนแรกที่คิดว่ามันแปลก โอเคไหม คินเฟงบ่นโดยไม่ลังเล และเมื่อคินเฟงบ่นหลานชายของไห่เหล่านี้ก็รีบวิ่งไปหาคินเฟงเพื่อขอร้อง จากนั้นคินเฟงก็โบกไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาโดยไม่ลังเลใจ ทันใดนั้นไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงก็กระแทกร่างของหลานชายของไห่ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างโหดเหี้ยม ทันใดนั้นหลานชายของไห่จำนวนมากก็ถูกส่งตัวไปโดยคินเฟง แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่คินเฟงสามารถทำได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว อันที่จริงคราวนี้คินเฟงมีสามทักษะที่มีประสิทธิภาพ อันดับแรกคือ Cleave ผลขององค์การแยกออกคือเมื่อคุณฟันมันจะสร้างความเสียหาย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายศัตรูทั้งหมดในแถวหน้า และมีโอกาสสูงที่จะติดสถานะสงบนิ่ง หลังจากการผ่าแยกทักษะการแตกพื้นของคินเฟง ดาบหนักสับลงบนพื้นทำให้เกิดความเสียหายสูงมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายศัตรูโดยรอบทั้งหมด และยังมีผลการกระเด็นอีกด้วย Pyroblast ทุกๆการโจมตีของคุณสามครั้งคุณจะสะสม Pyroblast เมื่อคุณโจมตีคุณสามารถใช้ Pyroblast เพื่อโจมตีโดยไม่ตั้งใจได้ความเสียหายที่เกิดจาก Pyroblast คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายของคุณเอง บทที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ฆ่าปลาหรือปลาคาร์ฟครูเชียน ในเวลานี้ฉินเฟิงสร้างความเสียหายมากมาย และกระแทกหลานชายของเอไห่เหล่านี้ให้ลอยขึ้นไปในอากาศทันที อย่างไรก็ตามยังมีหลานชายของไห่หลายคนที่ไม่ได้ถูกคินเฟงล้มลงที่ด้านหลังและพวกเขายังคงพุ่งเข้าหาคินเฟงต่อหน้าเขาต่อไป และในเวลานี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คินเฟงจะต้องกลัวปลาคาร์ฟไม้กางเขนเหล่านี้ที่วิ่งเข้ามาหาเขา เพราะเมื่อหลานชายไห่เหล่านี้วิ่งหนี แม้ว่าพวกเขาจะน่ารังเกียจแต่ก็ค่อนข้างตลกเช่นกัน จากมุมมองของคินเฟงหลานชายของไห่เหล่านี้วิ่งไปมาอย่างต่อเนื่อง และหลานชายของไห่เหล่านี้ก็วิ่งเหมือนเทอราโนซอรัสเร็กซ์ แต่ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์นั้นแข็งแกร่งแต่ลูกหลานของท้องทะเลที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นกลับกลายเป็นร่างของปลาคาร์ฟกางเขนด้วยมือและเท้าของมนุษย์ ดังนั้นในเวลานี้ความรู้สึกเดียวที่คินเฟงจะได้รับจากหลานของไห่ที่อยู่ตรงหน้าเขาก็คือมันตลก และในเวลานี้ฉินเฟิงก็มองไปที่หลานของไห่ที่อยู่ตรงหน้าเขา ซึ่งกำลังโจมตีเขาอย่างรวดเร็วทีละขั้น จากนั้นฉินเฟิงก็ยกไม้เท้าฉนวนในมือของเขาขึ้นมาทันที เก้าร้อยสี่สิบสาม อัน แม้ว่าตอนนี้คินเฟงจะได้รับอาชีพใหม่แล้วนั่นคือ Great Sage of the Five Element แต่นักเวทการต่อสู้ที่แต่เดิมมอบให้คินเฟงโดยกันดัฟเดอะไวท์โรบี้นั้นเป็นอาชีพรอง ดังนั้นนักเวทการต่อสู้จึงไม่หายไป และตอนนี้คินเฟงสามารถใช้ทักษะของ Battle Mage ต่อไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ แม้ว่าโดยพื้นฐานแล้วคินเฟงจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตในมิติอื่นหลังจากเปลี่ยนอาชีพของเขาให้เป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งธาตุทั้งห้า แต่พลังเวทมนต์ดั้งเดิมของเขาก็กลับมาชั่วคราวเช่นกัน แต่สำหรับคินเฟงดูเหมือนว่าความสามารถในการกระตุ้นระยะประชิดจะดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ Clear Mob Cleave และ Ground Cleave ที่ถูกกระตุ้นอย่างไม่สิ้นสุดนั้นเลวร้ายเกินไป และไม่จำเป็นต้องใช้มานาของคินเฟงเลย ด้วยวิธีนี้คินเฟงสามารถช่วยรักษามานาของเขาและรอจนกว่าบอสผู้ทรงพลังจะปรากฏขึ้นก่อนจึงจะเคลื่อนไหว ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงยังคงใช้อาชีพนักเวทการต่อสู้ที่แกนดัฟเสื้อคลุมสีขาวสอนให้เขาอย่างสบายใจ ในเวลานี้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงปะทะหลานชายของไห่อย่างดุเดือดต่อหน้าเขาทันใดนั้นร่างของหลานชายของไห่ก็ล้มลงโดยไม้เท้าที่เป็นฉนวนของคินเฟง ในเวลาเดียวกันกะโหลกศีรษะของหลานชายของไห่ก็ถูกคินเฟงบุบลงไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลานชายของไห่คนนี้ถูกคินเฟงจับได้ภายในไม่กี่วินาที และไม่กี่วินาทีหลังจากที่หลานชายของไห่เสียชีวิตคลีฟของคินเฟงและเอิร์ธคลีฟก็ปะทุขึ้นในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้นหลานชายของไห่จำนวนมากที่อยู่รอบตัวพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส นอกจากนี้ระดับดั้งเดิมของหลานชายของไห่เหล่านี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เท่านั้นและในเวลาเดียวกันประสิทธิภาพการต่อสู้ของหลานชายของไห่เหล่านี้ก็ไม่แข็งแกร่งมากนัก ท้ายที่สุดแล้วลูกหลานของไห่เหล่านี้ต่างก็เป็นสัตว์ประหลาดระดับผู้นำไม่แม้แต่ผู้นำระดับเชื้อชาติด้วยซ้ำ แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับฝูงชนที่จะเป็นหัวหน้าแต่เมื่อต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเช่นคินเฟงหัวหน้าก็เป็นเพียงกลุ่มคนจริงๆอย่างน้อยผู้ชายที่แข็งแกร่งเช่นผู้นำระดับเชื้อชาติก็จำเป็นต้องมีระดับการต่อสู้กับคินเฟงโดยไม่ตาย เอ เอฟ บี แต่ตอนนี้หลานของไห่ที่อยู่รอบตัวเขาล้วนเป็นผู้นำแล้ว หลานชายของไห่ซึ่งเป็นผู้นำที่เรียบง่ายจะไม่สามารถหยุดผู้มีอำนาจเช่นคินเฟง ได้อย่างแน่นอนดังนั้นในเวลานี้หลานชายของไห่ทุกคนที่กล้ายืนอยู่ต่อหน้าคินเฟงเริ่มถูกคินเฟงสังหารหมู่อย่างเมามัน ทุกครั้งที่คินเฟงเหวี่ยงไม้เท้าฉนวนในมือของเขามันสร้างความเสียหายสูงมากให้กับหลานๆโดยรอบของไห่ และในเวลานี้ปีร็อกบลัสของคินเฟงพร้อมแล้วทุกๆการโจมตีสามครั้งจะสะสมปีร็อกบลัสและตอนนี้คินเฟงได้สะสมโอกาสของปีร็อกบลัสสิบครั้งจนถึงขีดจำกัดสูงสุด ดังนั้นในเวลานี้คินเฟงไม่มีความรอบคอบใดๆและใช้การระเบิดเปลวไฟครั้งใหญ่กับหลานชายของไห่ตรงหน้าเขาโดยตรง อย่างไรก็ตามฉันได้สะสมโอกาสไว้สิบครั้งและทุกครั้งที่ฉันกระตุ้นมันนายคินเฟงมันไม่ไร้ประโยชน์ ดังนั้นในเวลานี้ความเสียหายของคินเฟงที่มีต่อหลานชายของไห่ต่อหน้าเขานั้นช่างน่ากลัวมากหลานชายของไห่จำนวนมากรีบวิ่งไปหาคินเฟงด้วยนิสัยที่ไม่ดีของพวกเขา อย่างไรก็ตามก่อนที่มลพิษทางจิตเหล่านี้จะสามารถเดินต่อหน้าคินเฟงได้พวกมันก็ถูกทุบเป็นชิ้นๆด้วยการแอร์ยกพื้นดินผาแยกและระเบิดเปลวไฟของคินเฟง จนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลานชายของไห่ใดสามารถเข้าสู่ฝั่งของคินเฟงได้ และรอบๆศพของหลานชายของไห่เหล่านี้สามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปทุกที่มีหลานชายของไห่จำนวนมากนอนอยู่ที่นี่และหลายคนก็ถูกไหม้เกรียม กลิ่นของปลาย่างมาจากซากศพของหลานชายของไห่ที่ถูกไฟเผาและตัวปลาก็ยังสดอยู่ แต่เมื่อนึกถึงแขนขาและเท้าของมนุษย์บนหลานชายของไห่เหล่านี้คินเฟงก็รู้สึกอึดอัดไปทั่วทั้งตัวและความรู้สึกอยากจะอาเจียนก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาทันที ท้ายที่สุดแล้วเมื่อฉันคิดถึงมันมันน่าขยะแขยงจริงๆแม้แต่คนอย่างคินเฟงก็ไม่สามารถยอมรับมันได้ ปรัชนีบทที่สามร้อยแปดสิบสองธิดาแห่งท้องทะเลในเวลานี้คินเฟงโบกไม้เท้าฉนวนในมือของเขาอีกครั้งโดยไม่ลังเล จากนั้นไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงยังคงทุบตีหลานของไห่ที่อยู่ตรงหน้าเขาและในขณะเดียวกันไม้เท้าที่เป็นฉนวนก็ถูกเหวี่ยงออกไปมากขึ้นเรื่อยๆและหลานของไห่เหล่านี้ก็ล้มลงกับพื้นทีละคน ไม่นานหลังจากนั้นคินเฟงเห็นว่าหลานชายของไห่เกือบทั้งหมดถูกคินเฟงสังหารไปแล้ว ไม่เหลือแม้แต่ปลาคาร์ฟกางเขนที่มีชีวิตด้วยมือและเท้าของมนุษย์ ในเวลานี้ฉินเฟิงมองเห็นไม่ไกลนักในสนามเล็กๆในป่าสิ่งที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ค่อยๆลุกขึ้นมา สุดท้ายเขาก็ไม่ใช่หลานชายของไหที่เพื่อนบ้านรังเกียจเขา คินเฟงบ่นเช่นนี้ จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็เดินไปที่สนามเล็กๆตรงหน้าเขาด้วย จากนั้นขณะที่เขาเข้าใกล้มากขึ้นทันใดนั้นคินเฟงก็ค้นพบว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่เป็นรูปปั้นหิน นี่คือสิ่งที่ทำให้คินเฟงรู้สึกแปลกที่สุด ไม่ใช่ว่าลูกสาวของไห่หลอกเจ้าชายได้สำเร็จ กลายเป็นเจ้าหญิงแล้วก็ให้กำเนิดปลาปิรันย่ามากมายไม่ใช่หรือ แต่รูปปั้นนี้ล่ะ หลานชายของไห่ทำต่อหน้าฉันได้ไหม คินเฟงกล่าวว่าเขาไม่สามารถยอมรับได้ ดังนั้นคินเฟงจึงขึ้นไปดูและพบว่ารูปปั้นของธิดาแห่งท้องทะเลดูแปลกๆเล็กน้อยอย่างน้อยเมื่อคินเฟงต้องการใส่มันไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา เขาก็ถูกปฏิเสธ สิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากที่พิเศษมาก แอและมันยังไม่ใช่ของฉันเลย ฉินเฟิงมองไปที่รูปปั้นของธิดาแห่งท้องทะเลตรงหน้าเขา ฉินเฟิงก็รู้สึกแปลกและงุนงงเล็กน้อยเช่นกัน แต่เมื่อคินเฟงเดินไปที่ด้านข้างของรูปปั้นของธิดาแห่งท้องทะเล รูปปั้นของธิดาแห่งท้องทะเลก็เริ่มสั่นไหวเล็กน้อย คินเฟงสะดุ้งอยู่ครู่หนึ่งแต่ก่อนที่คินเฟงจะสามารถตอบสนองได้เสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้นรอบตัวเขา น่าจะเป็นการร้องเพลงอะไรสักอย่าง เสียงร้องเพลงดังก้องอยู่ในหูของคินเฟงและคินเฟงมองไปที่เสียงอันไพเราะที่รูปปั้นของธิดาแห่งท้องทะเลที่อยู่ตรงหน้าเขากำลังทำอยู่ คินเฟงมองดูสถานการณ์ตรงหน้าเขาอย่างมีความสุข และในขณะนี้คินเฟงก็ค่อยๆหยุดการเคลื่อนไหวของเขา เสียงของรูปปั้นธิดาแห่งท้องทะเลตรงหน้าเขาช่างไพเราะมาก แม้ว่าฉินเฟิงจะไม่สามารถเข้าใจมันได้เลย ตราบใดที่เสียงร้องเพลงยังดังอยู่ในหูของเขา ฉินเฟิงก็สามารถรู้สึกถึงความสงบสุขที่ระเบิดออกมา จิตใจ คินเฟิงดูเหมือนจะรู้สึกว่าวิญญาณของเขาถูกชำระล้างแล้ว และในขณะเดียวกันเขาก็สบายใจขึ้นมาก หนึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว และในเวลานี้ เสียงร้องก็หายไปแล้ว ในเวลานี้คินเฟงก็มองไปที่สถานการณ์ตรงหน้าเขาเช่นกัน แต่เขาก็ยังสับสนเล็กน้อย เพราะในมุมมองของคินเฟงเวลาที่เขาอยู่ข้างๆรูปปั้นธิดาแห่งท้องทะเลนั้นใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่ตอนนี้เมื่อดูเวลาจริงขององค์การแข่งขันคินเฟงอยู่ในสถานการณ์ที่แปลกประหลาดซึ่งช่องว่างได้มาถึงแล้ว อืม แปลกจริงๆ ชินเฟิงยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรูปปั้นธิดาแห่งท้องทะเล ดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับและต้องการออกไป ในเวลานี้ขณะที่คินเฟงหันกลับมาโต๊ะหินเล็กๆก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าคินเฟง บนโต๊ะนี้มีขลุ่ยหินยาวด้วย ศูนย์ ขอดอกไม้ อืมอยากให้ฉันพูดซ้ำไหม คินเฟงไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปดังนั้นในเวลานี้คินเฟงจึงค่อยๆคว้าขลุ่ยหินยาวที่อยู่ตรงหน้าเขา จากนั้นฉินเฟิงก็วางขลุ่ยไว้ใกล้ปากของเขาและเริ่มเล่น ตูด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 คลื่นเสียงที่น่าอึดอัดดังขึ้นในหูของคินเฟงเอง และถึงแม้ว่าเพลงที่คินเฟงเล่นในเวลานี้จะเหมือนกับเสียงที่คินเฟงได้ยินก่อนหน้านี้ทุกประการแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเสียงนั้นรุนแรงมาก แต่ในเวลานี้แม้แต่คินเฟงเองก็รู้สึกเจ็บปวดมากราวกับว่าแก้วหูของเขากำลังจะถูกเจาะ อัญประกาศคู่ปรัชนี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 อัญประกาศคู่ ในเวลานี้ฉินเฟิงอดไม่ได้ที่จะหลับตาเพราะเสียงที่เข้าหู ซึ่งทำให้ฉินเฟิงรู้สึกเจ็บปวดมาก ในไม่ช้าคินเฟงก็เป่าเสร็จ ทันใดนั้นรูปปั้นที่อยู่ตรงหน้าของคินเฟงก็พังทลายลง จากนั้นเสียงโกรธมากก็ดังขึ้นในหูของคินเฟง คุณทำให้ดนตรีไพเราะขนาดนี้แปดเปื้อน คุณต้องถูกลงโทษ ทันทีที่เสียงนี้ถูกจดจำพลังงานจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นในรูปปั้นตรงหน้าเขา แอละมันก็กลายเป็นนางเงือกสีฟ้าอ่อนต่อหน้าฉินเฟิง ในเวลานี้นางเงือกตัวใหญ่ก็ถือสิ่งที่ดูเหมือนพิณเล็กๆไว้ในมือและเริ่มเล่นมัน นางเงือกเล่นพิณในมือของเธอเสียงพิณนั้นไพเราะแต่ฉินเฟิงสามารถบอกได้ว่าเสียงของนางเงือกเต็มไปด้วยความเกลียดชัง บทที่ สามร้อยแปดสิบสาม นางเงือก ในเวลานี้ฉินเฟิงยังได้ดูการ์ดคุณลักษณะของนางเงือกที่อยู่ตรงหน้าเขาเล็กน้อย ชื่อธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี ระดับ ระดับ หนึ่งร้อย คลาส ผู้นำระดับการแข่งขัน ชีวิต หนึ่งจุดสอง ล้าน การป้องกันกายภาพ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ พลังป้องกันเวทมนต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลบ หนึ่งหมื่นสองพัน สองศูนย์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  สองสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ พลังโจมตีเวทมนต์ สามหมื่น ลบ สามหมื่นห้าพัน ความเร็ว สองร้อยยี่สิบ ทักษะ ธิดาแห่งท้องทะเล ในฐานะธิดาแห่งท้องทะเล ธิดาแห่งท้องทะเล ศูนย์หนึ่งสาม นางเงือกเดลลานีได้รับพรแห่งท้องทะเล ดังนั้นคุณสมบัติทั้งหมดของนางเงือกเดลลานี บุตรสาวแห่งท้องทะเลจึงเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ได้รับลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในมหาสมุทรธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีจะเพิ่มคุณสมบัติทั้งหมดเป็นสองเท่า ผลกระทบจากท้องทะเล ลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีพุ่งเข้าใส่เป้าหมายสร้างความเสียหายทางกายภาพจำนวนหนึ่งให้กับเป้าหมาย และมีโอกาสทำให้เป้าหมายเข้าสู่สภาวะเวียนหัว กลางทะเลโอกาสที่จะมึนงงและระยะเวลามึนงงจะเพิ่มเป็นสองเท่า Daughter of the Sea Ocean Jet ธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีพ่นพลังงานไปยังเป้าหมายสร้างความเสียหายเวทมนต์บางอย่างให้กับเป้าหมาย และมีโอกาสทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะจำคุก ท่ามกลางทะเลความเสียหายที่เกิดจากลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า การป้องกันกระสุนที่ยอดเยี่ยม ลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีพยายามต้านทานการโจมตีโดยลดความเสียหายทางกายภาพที่เธอได้รับต่อไปลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายทางเวทมนต์ลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที Dying Struggle เมื่อ เอช พี ของ Daughter of the Sea Mermaid เดลลานีต่ำเกินไป Daughter of the Sea Mermaid เดลลานีจะได้รับค่าสถานะโดยรวมที่สูงมาก Dodge ธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีพยายามหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ คลื่นแห่งท้องทะเล ธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีปล่อยคลื่นแห่งท้องทะเล ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างต่อเป้าหมายระยะไกล เมื่อลูกสาวแห่งท้องทะเลเมอร์เมดเดลลานีใช้ทักษะนี้โจมตีเป้าหมายบนบกในมหาสมุทร ความเสียหายจะคำนวณเป็นสามเท่า ทำนอง ธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีเล่นดนตรีทำให้เป้าหมายได้รับความเสียหายเล็กน้อย และคุณสมบัติโดยรวมจะค่อยๆลดลงเมื่อเวลาผ่านไป คำอธิบาย ธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีเป็นที่รักของท้องทะเลและได้รับพรจากท้องทะเล แต่วันหนึ่งนางเงือกเดลลานีธิดาแห่งท้องทะเลเห็นเจ้าชายรูปงามบนเรืออันห่างไกล และเธอก็รู้สึกใจร้าย ดังนั้นลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีจึงแสร้งทำเป็นเด็กกำพร้าโง่ๆและแอบเข้าไปในพระราชวังและใช้ความงามของเธอเพื่อเกลี้ยกล่อมพ่อของเจ้าชายซึ่งก็คือกาวอจวงในปัจจุบัน ต่อมานางเงือกเดลลานีธิดาแห่งท้องทะเลได้ใช้ชีวิตร่วมกับกษัตริย์อย่างมีความสุข ต่อมากษัตริย์ผู้ชราและอ่อนแอก็สิ้นพระชนม์และนางเงือกเดลลานีลูกสาวของไฮใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเจ้าชายของกษัตริย์องค์ใหม่และให้กำเนิดหลานชายของไฮหลายคน โอยไอ้บ้า เมื่อดูคำอธิบายของธิดาแห่งท้องทะเล นางเงือกเดลลานีฉินเฟิงก็กลายเป็นหินทันทีและลุงของเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไร จากนั้นในเวลานี้นางเงือกเดลลานีลูกสาวผู้มีหน้าน่าเกลียดแห่งท้องทะเลก็เหวี่ยงพิณในมือของเธออย่างไร้ความปราณีและกระแทกฉินเฟิงต่อหน้าเธอ ร่างกายของคินเฟงบินออกไปโดยตรง จากนั้นในเวลานี้คินเฟงก็ตื่นขึ้นจากความสับสนเนื่องจากความเจ็บปวด คินเฟงยังรู้ด้วยว่าลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีไม่ใช่เทพนิยายในโลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงไม่ได้คิดมากเกินไปและโดยไม่ลังเลเขาเหวี่ยงไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาและกระแทกลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีอย่างแรงบนไหล่ โดนที่ไหล่โดยไม้เท้าฉนวนของคินเฟงลูกสาวแห่งท้องทะเลเดลลานีนางเงือกเดินถอยหลังไป สอง สาม เก้าทันที จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็เห็นธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานียกมือซ้ายขึ้น เดิมทีคินเฟงคิดว่าลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีมีอาวุธเพียงชอนิดเดียวโดยถือพิณในมือขวาแอและเล่นเปียโนด้วยมือซ้าย แต่สิ่งที่คินเฟงไม่เคยคาดหวังก็คือลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีกำลังถือบางสิ่งที่ดูเหมือนกะโหลกศีรษะมนุษย์ไว้ในมือซ้ายของเธอ ทันใดนั้นลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี สามจุดหก โบกหัวกะโหลกในมือซ้ายของเธอและทุบมันลงไปทางคินเฟงต่อหน้าเธอ ในเวลานี้คินเฟงก้าวถอยหลังโดยไม่ลังเลในเวลาเดียวกันคินเฟงก็เหวี่ยงไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาอีกครั้งและโจมตีลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีอย่างแรงที่ข้อมือซ้าย ทันใดนั้นลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีได้รับบาดแผลอย่างหนักที่ข้อมือซ้ายของเธอและเหวี่ยงไปข้างหลังทันทีดังนั้นเธอจึงพลาดฉินเฟิงที่อยู่ตรงหน้าเธอ และในเวลานี้ฉินเฟิงยังคว้าโอกาสนี้ก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวและโจมตีลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีอีกครั้งในช่องท้องส่วนล่างพร้อมกับไม้เท้าที่เป็นฉนวนอยู่ในมือของเขา บทที่ สามร้อยแปดสิบสี่ การต่อสู้ที่ธรรมดามากในเวลานี้ลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีถูกไม้เท้าที่เป็นฉนวนของฉินเฟิงโจมตีที่ช่องท้องส่วนล่างและร่างกายของเธอก็โน้มตัวไปข้างหน้าทันที จากนั้นนางเงือกเดลลานีธิดาแห่งท้องทะเลก็พ่นเลือดออกมาเต็มปากเช่นกัน ขณะที่กระอักเลือดเต็มปากร่างของธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีก็เริ่มล่าถอยอย่างรวดเร็วเช่นกัน เช่นเดียวกับที่นางเงือกเดลลานีธิดาแห่งท้องทะเลถอยกลับไปฉินเฟิงก็ไล่ตามนางเงือกเดลลานีธิดาแห่งท้องทะเล ในขณะที่ตามทันคินเฟงพยายามเปลี่ยนงานของเขาจาก battle mage ไปเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ในธาตุทั้งห้า ห้าองค์ประกอบระเบิดทันใดนั้นฉินเฟิงโบกมือให้หัวใจของธาตุทั้งห้าในมือของเขาและทันใดนั้นลูกบอลแสงที่ประกอบด้วยสีทองห้าสีเขียวน้ำเงินแดงและเหลืองก็ตกลงบนหน้าอกของธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี บูมเสียงระเบิดดังขึ้นในหูของคินเฟงทันใดนั้นร่างทั้งหมดของลูกสาวของไฮเมอร์เมดเดอศูนย์ห้าแหลนี่ก็ถูกคินเฟงปลิวไป จากนั้นเช่นเดียวกับร่างของธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีลอยอยู่ในอากาศฉินเฟิงก็ชี้ไปที่ไม้เท้าในมือของเขาและใช้เวทมนต์ใหม่ใส่นางเงือกเดลลานีลูกสาวแห่งท้องทะเล แรงดันลมทันใดนั้นลมแรงอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นข้างบุตรสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี และเนื่องจากอิทธิพลอันมหัศจรรย์ของแรงลมร่างของธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีที่ล้มลงต่อหน้าเธอจึงถูกพัดขึ้นไปบนท้องฟ้าในคราวเดียว และนี่ทำให้คินเฟงมีเวลาพอสมควรในการทำความรู้จักกับธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี ซึ่งยังคงลอยอยู่บนท้องฟ้าในเวลานี้จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงโบกมือให้หัวใจแห่งธาตุทั้งห้าในมือของเขาอีกครั้งโดยไม่ลังเลและใช้เวทมนต์เปลวไฟแห่งไฟและดินบนธิดาแห่งท้องทะเลบนท้องฟ้านางเงือกเดลลานี ทันใดนั้นเปลวเพลิงแห่งไฟและดินซึ่งประกอบไปด้วยธาตุไฟและธาตุดินก็ปะทะเข้ากับธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีที่อยู่ตรงหน้าเธอ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดการโจมตีครั้งนี้ยังสร้างความเสียหายอย่างสูงต่อธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี และธิดาแห่งท้องทะเลเงือกเดลลานีก็พ่นเลือดออกมาอีกครั้ง และในเวลานี้ร่างของธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีก็บินขึ้นไปที่ระดับความสูงที่สูงขึ้นอีกครั้ง ในเวลานี้ฉินเฟิงก็ยกมือขึ้นโดยไม่ลังเลและปล่อยเวทมนต์ไปที่ธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีและแสงวาบก็ระเบิดออกมา โดยพื้นฐานแล้วแสงยังคงเป็นไฟชนิดหนึ่งตอนนี้ความเข้าใจและความชำนาญของคินเฟงเกี่ยวกับธาตุไฟได้รับการฟื้นฟูเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตอนนี้ความเสียหายจากคุณลักษณะแสงต่อเป้าหมายคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอฟเฟกต์ดั้งเดิม ดังนั้นในเวลานี้เวทมนต์แห่งแสงระยะไกลพิเศษแฟลชระเบิดจึงปรากฏอยู่ข้างๆธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี และธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีได้รับบาดเจ็บและถูกบังคับให้ปิดตาเพราะแสงแฟลชที่ระเบิดทำให้ไม่สามารถมองเห็นสิ่งรอบข้างได้ชั่วคราว พลังขององค์การระเบิดแฟลชนี้ค่อนข้างทั่วไปที่จริงแล้วมันยังคงใช้เป็นระเบิดแฟลชเกือบตลอดเวลา เช่นเดียวกับตอนนี้แต่การตาบอดไม่ได้หมายความว่าคุณจะโจมตีไม่ได้ ในเวลานี้ลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีก็ถูกโจมตีด้วยการโจมตีหลายครั้งของฉินเฟิงเช่นกันและตอนนี้ลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีก็โกรธมาก ตอนที่คินเฟงพยายามโจมตีต่อไปลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีก็ขยับร่างกายของเธอกลางอากาศทันทีจากนั้นใช้ทักษะของเธอเองคลื่นทะเล ตอนที่เธออยู่บนพื้นดินลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีไม่สามารถยืมน้ำทะเลได้เธอจึงต้องสร้างน้ำทะเลด้วยตัวเอง ทันใดนั้นลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีก็สร้างคลื่นที่ดูดีทีเดียวและโจมตีฉินเฟิงต่อหน้าเธอ อันที่จริงลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีไม่สามารถมองเห็นทุกสิ่งรอบตัวเธอได้เลยในความเป็นจริงลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีไม่สามารถมองเห็นได้ว่าคินเฟงอยู่ที่ไหนเช่นกัน บทที่หกร้อยแปดสิบเจ็ดอันที่จริงลูกสาวแห่งท้องทะเลเงือกเดลลานีเพิ่งใช้กลอุบายแบบสุ่ม แต่การเคลื่อนไหวนี้เป็นเรื่องบังเอิญมันเพิ่งเกิดขึ้นกับการโจมตีคินเฟง น้ำเยอะจังเลยเมื่อมองดูคลื่นขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างๆธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีฉินเฟิงก็ยิ้มเล็กน้อยเช่นกัน สิ่งที่เห็นได้ก็คือจู่ๆคินเฟงก็ยกมือขึ้นและชี้ไม้เท้าในมือของเขาไปยังลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีซึ่งอยู่ไกลออกไปเหนือท้องฟ้า จากนั้นในเวลานี้คินเฟงยังได้ปล่อยเวทมนต์น้ำ Water Dragon Slam ไปที่ลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี ทันใดนั้นผลขององค์การโจมตีของมังกรน้ำก็เปิดใช้งานและมังกรน้ำตัวใหญ่มากก็ปรากฏตัวขึ้นจากท่ามกลางหมาป่าไฟฟ้าที่ถูกอัญเชิญโดยลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี หมาป่ายักษ์ที่ถูกเรียกโดยลูกสาวแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานีกลายเป็นวัตถุดิบสำหรับเวทมนต์ของคินเฟง ทันใดนั้นมังกรน้ำก็พุ่งเข้าใส่ร่างของธิดาแห่งท้องทะเลนางเงือกเดลลานี